ครับไอการปลูกดอกไม้รอบแปลงผักหรือว่าแปลงผลไม้ มันจะดึงความสนใจของพวกแมลงที่ว่ามันจะมาเจาะหรือว่ามันจะมาทำลายของผลไม้
ครับ
พืชผักของเรา มันจะดีอีกส่วนหนึ่ง คือเราได้ความสวยงามด้วย แล้วก็ได้ดึงความสนใจของพวกแมลงที่ว่ามันจะตั้งใจเข้ามาเจาะผลผลิต มันจะมาเจอพวกกลิ่นเกสรหรือพวกอะไรนี่ มันจะวนอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
มันจะไม่ได้เข้าแปลงโดยตรง
และที่พิเศษสุดคือดอกนี้คือดอกอะไรครับ
ดอกกระดาษครับ
เฮ้อดอกกระดาษคือบ่เคยได้ยินเนาะบัดนี้
ครับส่วนมากแถวพื้นราบมันที่บ่ค่อยมี
ครับ
ส่วนมากมันจะอยู่ที่เย็นบนเขา
อืมคุณสมบัติเพิ่นเป็นจังไดครับมันดอก
คุณสมบัติปฏิ
อะไรเห็นดอกงามๆนี่ล่ะ
หนึ่งลักษณะดอกเขานี่ เขาไม่เรียกดอกกระดาษ ลองมาสัมผัสดู ถึงว่าดอกมันจะไม่แก่ไม่แห้งมันจะดังก็แคบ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 แคบ
อืม โอ้อ๋อ
เนี่ยนี่แหละ
อ๋อครับ
เพื่อความสวยงามด้วย แล้วส่วนมากพื้นราบเราไม่ค่อยมี
ฮะ
มันจะอยู่ที่สูงอากาศซอบอากาศเย็น
แล้วมันมัน ทนบ่ครับ
ทน
ดูโดนมาเถอะบ่ตายง่ายเป็นเดือน
เป็นเดือน ครับ
โอ
ส่วนมากด้อกอื่นพวกบานชื่นอะไรเนี่ยมันจะเสาแล้วก็โรยไว
บัดนี้หาพันธุ์จากไสได้ <laughs> มันหายาก
พันธุ์บ่ค่อยมีครับส่วนมากจะอยู่บนเขา
บ่นั่นน่ะ ครับ
บ่ค่อยมีสีมีสีขาวสีชมพูสีเหลืองสีหยังเนาะหลายๆสีมา
ครับ ค่ะ
อันนี้คือเอามาได้สามปีแล้ว คือเข้ามาขยายพันธุ์เอา
จ้ะ
ที่อยู่ได้ได้โดนกว่านี้
ครับ
ถ้าเจออากาศเย็นนี่
อืม
แต่คือมามาอยู่ในที่นี่ก็ได้อยู่แต่เขาบ่ได้เต็มที่ไง
ครับ
คืออากาศอุณหภูมิแถวอีสานเราน่ะเนาะพื้นราบนี่มันร้อน คือมันไม่เย็นสม่ำเสมอปลูกดอกไม้นี่ปลูกไว้เพื่อความสวยงามด้วย
ดับความ
แล้วก็ไอ้ดึงความสนใจของแมลง
แมลงด้วย
ที่ว่ามันจะเข้าไปทำลายพืชผักของเราใน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอมมาเบิดนี่
ในในในแปลง
จ้ะโอ้ยเนาะ
เห็นบ่ เขาสิมาแบบนี้เด้
ครับ
ขันบ่มีตัวนี้ปุ๊บเพิ่นก็สิไปหาเกสรเกสรดอกไม้เกสรผักเฮา
ไปไปเบิดเลยเหรอ <laughs> ครับ อืม
เออเอาละบัดนี้เริ่มมีหนอนมีหยังว่างไข่ออกไปเจาะบัดนี้
อืม
ตัวนี้เขาจะดึงความสนใจของแมลง
ครับ
ไปบ่ต้องสงสัยอีหยังว่าตามแปลงพืชผักของเกษตรกรแล้วมีแปลงดอกดอกไม้รอบ นั่นละขึ้นปลูก
อืม
ดึงความสนใจของแมลง
รอไว้ ครับ
อย่างนี้
อืมเก็บเมล็ดพันธุ์ดอกกระดาษ
แม่นนี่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 
อืมอืมเอาออก
นี่
อืมโอ้นี่ในมันเอ่อขอครับ
นี่ครับ
<laughs> ไปบ้านที่บ้าน
เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวเก็บไปให้
นี่อันนี้ก็ได้อยู่เนาะนี่
เอาทุกสี
อันนี้ก็ได้เลยวันนี้
ได้ อันนี้ก็ได้เลย
เอ่อการรดน้ำเด้ครับ
รดน้ำเขาก็หดคือผักเขานี่แหละเช้าเย็นเช้าเย็นนั่นสิแหละ
ปกติอ๋อโอเค ครับ
รดผัก
อืมอืมเก็บใส่กระเป๋าเสียไว้พี่น้อง
แงนอันนี้เขาคือคงอยู่ของเขา
ครับอ
นี่ เห็นืปะ
ม ครับ
แต่ขันดอกอื่นแหงคือแหงไปเลย
ครับ
เห็นปะแหง
ดอกพันธุ์อื่นชนิดอื่น
ใช่ ดอกกระดาษนี่เขาดีอย่างหนึ่ง เขาจะอยู่ได้นาน
ครับได้พี่น้องนี่ได้แล้วไปไล่แม่อยู่บ้าน
แมนคือความสวยงามของเขา
จ้ะขอบคุณครับเพื่อความสวยงามนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันแตกต่าง
ครับ
ส่วน
อันแม่งบินเขาดังแล้ว <laughs>